เจ้าของช่องเม้ง MYDIEW Reaction นี่เลยเธอหนุ่ม JO1 ซึ่งตอนนี้หนุ่ม JO1 กำลังจะมีซิงเกิลอัลบั้มครั้งที่ 4 กับมินิอัลบั้มที่ 4 ที่มีชื่อว่า STRAnger วันนั้นก็ฝากติดตามหนุ่ม JO1 กับซิงเกิลอัลบั้มไหนด้วยซึ่ง MV น่าจะปล่อยออกมาตอนสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้แหละแต่จะบอกว่าวันนี้ที่จะมา reaction คือจะ reaction นี่เลยเธอ Performance Video กับเพลง Freedom เป็นอีกหนึ่งเพลงในอัลบั้มใหม่ตอนนี้ก็คือแบบอยากดูมากมีความตื่นเต้นมากเพราะว่า Performance Video นี่ปล่อยมา 2 วันแล้วเธอเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเรามาดู Performance Video ของ Freedom กันดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ เฮ้ยเธอ เปิดมาคือ ท่าดีงาม พี่จุนคือดี พี่จุนคือดีมาก โอ้ เหมือนธีมเสื้อผ้าของบัมนี้จะมีความเป็นสีออกแนวแบบโทนม่วงๆโทนแบบฟ้าๆเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ มาเมเมื่อกี้หล่อมาก โอ้ พี่ลูกิรอบนี้มาผมแบบขาวๆ โอ้ชอยาดี โอ้ ผ้าขาวเมื่อกี้คือเป็นนาฬิกาอย่างนี้เลยอ่ะ พี่ดำพี่ดำพี่ดำ โอ้ยหล่อมากท่าเต้นกระเท่มาก จียงน่ารัก โอ้น้องโซเซลดีมาก จริงๆหลังๆมาเรามองว่าโชเซเป็นคนที่แบบมีความเท่มากเลยนะด้วยความที่แบบ คือหน้าเขาหวานก็จริงแต่รู้สึกว่าหลังๆมารู้สึกว่าเขาเท่มากเลยอะ โอ้ทาคุมิหล่อมาก โซยาดี โอ้เสียงพี่จุนดีมากโอ้ยองเธอไม่รู้จะอู้คนไหนคือดีหมดทุกคนเลยอะ โอ้มาเมน่ารัก น่ารัก อยากให้ไฟสว่างกว่านี้หน่อยหนึ่งได้ไหมอะเพราะว่าอยากเห็นความแบบ หน้าทุกคนแบบชัดๆเลยอย่างเงี้ย Freedom Freedom อ้าวถูกพี่เลนดี เคโกะดี โอ้ ท่ามีความแบบเซ็กซี่มากอะเธอ โอริยูเลยอะ ท่าเต้นสวยมาก ลายเต้นคือดีมาก ชอบโอ้โห เบาๆลูก ชอบท่าเต้นอ่ะดีสวยมาก โอ้ดีงาม ทุกคนแล้วก็จบแล้ว performance video ของเพลง Freedom ของหนุ่ม JO1 เธอนี่ขนาดเป็นเพลงที่ออกมายังไม่ได้เพลงหลักนะท่าเต้นยังอลังการขนาดเนี้ยเธอคิดว่าเพลงหลักจะเป็นยังไงอะเพลงหลักที่จะปล่อย MV เนี้ยเธอต้องดีแน่เลยอะคือจะบอกว่าลายเต้นอะเท่มาก cool มากสวยมากคือแบบแต่ละท่าองศาการเตะการเต้นการแบบโยกเอวอะไรเงี้ยเธอนี่โอ้ยเธอตื่นเต้นมากคือตอนสิ้นเดือนนี้จะได้ฟังเพลงใหม่หนุ่ม JO1 แล้วตื่นเต้นนี่ขนาดแบบว่าเป็นเพลงออเดิร์ฟนะแล้วเหมือนจะมี performance video ต่อด้วยนะเพราะดูจากไทม์ไลน์ที่ออกมาเดี๋ยวจะมีอีกประมาณสัก2เพลงอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะต้องกลับไปดูไทม์ไลน์ใหม่แต่คือตื่นเต้นมากนี่คือออกมาแค่ perform แรกยังขนาดเนี้ยแล้ว perform ที่2 3 4อ่ะจะเป็นยังไงอ่ะตื่นเต้นแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามซิงเกิลอัลบั้มที่4ของหนุ่ม JO1 กันดีกว่าว่าอัลบั้มเพลงโปรโมทจะเป็นยังไงตอนนี้ก็คือเฝ้ารอนับถอยหลังวันที่หนุ่มๆจะ comeback กันดีกว่าเธอเพราะฉะนั้นก็ฝากหนุ่ม JO1 ด้วยแล้วก็ฝาก performance video เพลง Freedom ด้วยรับรองเธอจะชอบและถูกใจแน่นอนเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะติดตามชมช่องเราแล้วก็คลิปหน้าจะชั่นวงไหนหรือจะ reply เพลงอะไรก็อย่าลืมติดตามนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วก็ถ้าเพลงใหม่หนุ่ม JO1 เมื่อไหร่เราจะมา reaction ทุกคนดูแน่นอนเธอบ๊ายบาย